ซ้ายมือฮาลองเบย์นะครับ ที่เกาะหมู่เกาะใหญ่ ๆ นั้น เดี๋ยวเราจะล่องเรือ ไปชมนะครับ
ตอนนี้เรากำลังออกเรือนะครับ เพื่อจะไปเที่ยวเกาะนะครับ ชมบรรยากาศที่อ่าวฮาลองนะครับ
อ๋อไอ้นี่เรียกฮาลองเบย์ ใช่ครับ อ่าวฮาลองเบย์ครับ ติดหนึ่งในสิบของโลกเลย ครับผม